และหลังจากนี้ผมจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว วันที่1พอเกิดมามันก็มีอะไรสักอย่างให้ผมเลือก เหมือนว่ามันจะให้เลือกตระกูลอันนี้ผมไม่แน่ใจ ช่างมันเถอะ ผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ผมได้เลือกอันที่3ไป พอผมเลือกเสร็จก่อนที่จะไปตัดไม้ ผมก็ได้เดินไปดูชิโนบุ พอหลังตัดไม้เสร็จ แน่นอนว่าจะต้องขุดหิน หลังจากทำอุปกรณ์พื้นฐานเสร็จแล้ว ผมก็ได้ออกเดินทาง พร้อมกับฆ่าแกะเพื่อที่จะมาค้าเป็นเตียง เดินไปสักพักก็พบเข้ากับไบโอมหิมะ และในไม่ช้าผมก็เจอหมู่บ้าน NPC ผมไม่รอช้าที่จะไปสำรวจ พอมาถึงผมก็ได้ย่างเนื้ออยู่สักพัก พอย่างเนื้อเสร็จแล้วผมก็ได้ไปปล้นของ NPC ต่อนิดหน่อย ผมที่เดินไปเดินมาก็ดันไปเจออสูรเข้า แน่นอนว่าผมไม่หนีผมได้วิ่งเข้าไป และผมก็ฆ่ามันได้ ตัวหนังสือที่ขึ้นมาหลังจากฆ่าอสูรผมไม่แน่ใจว่าจะปิดมันยังไง ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ หลังจากที่จัดการซอมบี้ไปอีก2ตัว ผมเดินเข้าหมู่บ้านและตัดสินใจที่จะนอน วันที่2ผมได้เดินออกไปหาทรัพยากรขุดถ่านตัดไม้เท่าที่มี ผมเดินไปเจอถ้ำซึ่งมันก็น้ำท่วมครับ ผมเดินไปสักพักก็เจออสูรที่กำลังโดนแดดเผาอยู่ ผมเลือกที่จะไปฆ่ามัน ผมคิดว่ามันน่าจะโดนแดดเผามานานแล้ว ผมก็ได้คิดถูกครับ ผมฟันมันทีเดียวตายเลย ผมเดินไปเจออีกตัวและผมก็ได้สังหารมันเรียบร้อย ผมเดินไปเจอเซนิสึและผมก็ได้ทำการฆ่าเพื่อที่จะเอาดาบครับ แล้วในไม่ช้าก็มืด ถึงเวลาที่ต้องลองดาบใหม่แล้วครับ ผมก็ได้ใช้ปานอัศนีโคตรไกล หรือว่าพุ่งจมดินกันเลยทีเดียว ดาบนี้ใช้ได้2ท่าครับ ท่าที่2ถือว่าดีทีเดียวเมื่อเทียบกับการพุ่งจมดินของท่าที่1 วันที่3 ผมตัดสินใจที่จะสร้างบ้านตรงข้ามกับหมู่บ้าน NPC หิมะตกหนักมากครับ ผมได้ทำการสร้างโครงร่างบ้านไว้ก่อน พอมืดแล้วผมก็ได้นอน วันที่4 ผมได้ทำการคราฟทอสมาเพื่อปากให้หิมะมันละลายครับ ผมได้เจออิโนสึเกะ ความชั่วของผมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ผมได้ทำการฆ่าอิโนสุเกะเสร็จ ผมก็ได้ทำการล่อสัตว์มาทำฟาร์มครับ แต่พลาดนิดหน่อย เพื่อที่จะลองดาบใหม่ที่ได้มา ผมได้ทำการไปไล่ล่านักล่าอสูรที่ใกล้ที่สุดเพื่อลอง skill หลังเสร็จผมก็ได้ไปล่อสัตว์มาเลี้ยงต่อครับ จากนั้นผมก็ได้ไป craft ของมาทำฟาร์ม ผมได้ไปตักน้ำมาทำน้ำ infinity มันมืดเร็วมากครับ ผมตัดสินใจที่จะไปปราบอสูร ก่อนจะไปก็โดของซะหน่อยละกัน ผมเดินไปบวกกับอสูรทั้งซอมบี้และผีธนู ไม่เว้นแม้กระทั่งชิโนบุ ผมคิดว่าจะได้ดาบแต่ดูเหมือนว่าจะได้เลือดแทนนะครับ หลังจากที่ผมไปไล่ฆ่าทุกชีวิตเสร็จ ก็กลับมาทำฟาร์มต่อครับ แล้วก็ตัดไม้ผมต้องการแร่แต่แถวนี้มันไม่มีถ้ำเลย ผมก็เลยคิดว่าจะขุดไปตรงๆ พอขุดไปเรื่อยๆก็เจอน้ำ ผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นทางพาไปถ้ำแน่นอน ทอสหมด ผมตัดสินใจกลับขึ้นไป พอไปถึงมันก็มืดแล้วครับ ผมกลับไปนอน วันที่5ถ่านไม่มี ก็เลยเผาถ่านทิ้งไว้สักหน่อย และผมไปตัดไม้มาไว้นิดหน่อย หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ได้ไปไล่ฆ่านักล่าอสูรที่อยู่ใกล้ๆ พอฆ่าเสร็จจนพอใจแล้ว ผมก็ได้ทำการสร้างบ้านต่อนิดหน่อยแล้วก็ไปนอน วันที่6 ผมได้ทำการคราฟชุดของทันจิโร่มาใส่ ผมได้ทำการจัดของเพื่อที่จะไปลงเหมืองอีกครั้ง ขุดไปขุดมาก็เจอถ้ำ ผมก็ได้ไปขุดนู่นขุดนี่ พอเสร็จแล้วมันก็ค่ำซะแล้วครับ วันที่7ถึงวันที่8 ผมก็ได้เอาเหล็กมาเผา และผมก็คราฟบันไดหินไปใส่ตรงเหมืองให้เดินง่ายขึ้น ตอนไปลงเหมืองจะได้เร็วขึ้น ผมได้ขุดไปตรงที่น้ำไหลมา และผมก็ได้เจอถ้ำจริงๆครับ monster อย่างเยอะเลย ผมที่พยายามไปหาเพชร ยิ่งไปมันก็ยิ่งไม่เจอครับ แต่เจอเหล็กแทนนะสิ ผมตัดสินใจที่จะเอาแค่เหล็ก เพราะผมกลัวว่าถ้าไปไกลกว่านี้อาจจะจำทางกลับไม่ได้ ก่อนกลับก็จัดการสลามสักหน่อยละกัน พอกลับขึ้นมาผมก็ได้ทำการเผาเหล็กอย่างแรกเลยครับ และต่อเติมบ้านนิดหน่อย วันนี้ผมเลือกที่จะไปไล่ฆ่า พอลงเหมืองมานานเลยแก้เซ็งซะหน่อย ศพแรกผ่านไป ศพสองผ่านไป ศพสามค่อยๆผ่านไป และแล้วมันก็ถึงตาของเรา ผมโดนใครไม่รู้ฆ่า ผ่านมาไวไปไวมาก พอผมกลับมา มันก็เหลือแค่อสูรธรรมดาครับ ตัวที่ฆ่าผมน่าจะไม่ใช่อสูรพวกนี้แน่นอนครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าอสูรพวกนี้นะ แต่ damage มันไม่แรงขนาดนี้สิครับ ผมได้ทำการฆ่าล้างอสูร แล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆ บอกเลยครับว่าถ้าผมไม่ตายผมไม่กลับบ้านครับ และในที่สุดผมก็ได้สมอลเล่ครับทุกคน รอบนี้ผมก็ได้นอนครับ วันที่ 9 ผมกลับไปเอาของ และผมก็ได้เอากระดูกให้หมากินครับ ผมได้เดินไปเจอเทนเกนโดยบังเอิญ อยู่ๆผมก็อยากได้ดาบขึ้นมา ผมก็เลยลองดี ไม่คิดว่าจะโดนปราณทีเดียวหลับกลับบ้านเกิดกันเลย ผมได้กลับมารอบที่2 ครั้งนี้ผมได้ทำการขังเทนเกนไว้เพื่อที่จะฆ่าแบบชิวๆ แต่มันก็ดันไม่เป็นแบบนั้นสิครับ พอผมได้ฟันมันไปสักพัก ผมก็เริ่มตีมันไม่เข้า และหลังจากนั้นมันก็โดดมาฟันผมทีเดียวตายอีกแล้วครับ แบบว่าจะแรงไปไหน พอผมกลับมาเอาของ ของผมมันก็หายไปแล้วครับ เหลือแค่2-3ชิ้นเหลือแค่2-3ชิ้น ซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยครับของพวกนี้ ผมเลือกที่จะตายเพื่อกลับบ้าน เพราะของสำคัญก็หายไปหมดแล้ว ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องอยู่อีกต่อไป ยังดีที่เหลือดาบไว้ที่บ้าน ผมได้ทำการคาบของจำเป็นอีกนิดหน่อย แล้วก็นอน วันที่10 ผมได้ทำการคราฟเกาะ เพราะผมคิดว่าตัวเองนั้นอ่อนมาก โดนฟันทีเดียวก็อาจตายได้เลย ผมที่ออกมาเจอนักล่าอสูร ความคิดที่จะแก้แค้นมันก็มาถึง ผมได้ทำการวางไม้เพื่อกั้นไม่ให้มันออกมา นี่แหละคือการฆ่าแบบไม่เปลืองแรง หลังจากที่ใช้ปานอัศนีอยู่หลายครั้งในที่สุดมันก็ตายสักที ผมนึกว่าจะได้ดาบ แต่เป็นชุดแทนครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำฟาร์มต่อ ได้กลับมาต่อเติมหลังคาบ้าน ผมได้ออกมาตัดไม้และผมก็ได้เจอโจทย์เก่าที่ผมโดน2ดาบนั้น ฟันทีเดียวตายไป2รอบ ผมได้ทำการฟันมันไป1ที แล้วก็หนีมาได้ หมายถึงมันหรอครับที่หนี เปล่า หมายถึงเรานี่แหละที่หนีได้ และหลังจากนั้นผมก็ทำฟาร์มและให้อาหารสัตว์ต่อ แล้วก็ไปนอน วันที่11 ผมได้ออกไปฆ่าเจ้าเซนิสึเพื่อที่จะโชว์ว่าบัตรอัศนีมันใช้กันอย่างนี้ และได้ทำการฆ่านักล่าอสูรที่อยู่รอบๆทั้งหมด และล่อไก่มาที่หลุม อิโนสุเกะเกิดมาแถวฟาร์มผม ผมไม่รอช้าที่จะไปใส่เดี่ยวกับมัน พอผมเริ่มใช้ปานเท่านั้นแหละ มันหายตัวไปทันที หลังจากที่ผมได้ทำการลงเหมืองเพื่อที่จะเอาหินมาสร้างบ้านต่อ และผมก็ได้มาสร้างบ้านต่อ หลังจากที่ทำหลังคาเสร็จแล้ว ผมก็ได้คิดที่จะสร้างชั้น2ของบ้านต่อ ซึ่งหินมันก็หมดครับ ทำได้แค่โครงร่างเท่านั้น ผมเริ่มที่จะทำฟาร์มมันฝรั่ง เพราะผมเริ่มที่ไม่มีอะไรจะกินแล้ว วันที่ 12 ผมได้ทำการลงเหมือง ครั้งนี้ผมไปขุดเหล็กมาตุนไว้ และผมก็ได้ฆ่า monster ไปอีกเยอะเลย ผมที่เดินมาเจอ slime ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากครับที่ผมจะฆ่า slime แยกร่างหลายๆตัวพร้อมกัน พอขึ้นมามันก็มืดอีกแล้วครับ วันที่ 13 หลังจากที่ผมจัดของเอาเหล็กไปเผา ผมก็ได้ทำการไปขุดเอาฟักทองมาทำตัวหิมะ และมันก็ตายครับผม ผมได้มาเจอพ่อค้าเร่ร่อน ผมที่ไม่มีมรกตผมก็ได้ฆ่าเขาไปครับ เพื่อที่จะเอาเชือกครับ และผมได้ทำการฆ่านักล่าอสูรใกล้ๆ พอรู้ตัวมันก็มืดซะแล้ว วันนี้ผมเลือกที่จะไม่นอน ผมได้ทำการออกไล่ล่าอสูร ซึ่งอสูร5ตัวก็ไม่รอดครับ ดาบปานอัศนีนี่มันแรงจริงๆ ผมได้ทำการไล่ล่า แล้วก็ฆ่าฆ่าฆ่าไม่เว้นแม้แต่นักล่าอสูรด้วยกันเอง หลังจากนั้นผมได้ไปเจอประตูนรกที่ดูเหมือนว่าจะพังไปเยอะพอสมควร ผมเปิดดูก็ไม่พบอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่ยังดีที่มีทองให้ วันที่ 14 พอเช้าแล้วผมก็ได้กลับมาทำฟาร์มต่อ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรกินเลย ตอนนี้ผมได้กินแต่เนื้อเน่า เพราะผมไม่มีอะไรกินแล้วนั่นเอง อยู่ดีๆชิโนบุก็เดินมาหาซะงั้น เดินมาหาขนาดนี้ผมก็เลยจัดให้สักกระบวนท่าซะเลย และผมก็ได้ทำฟาร์มปลูกข้าวต่อ ผมเอาข้าวมาค้าเป็นขนมปัง และก็ได้ตักหิมะยังดีที่มันไม่สูงมาก วันที่ 15 ผมได้ทำการลองดาบใหม่ของชิโนบุ ถือว่าใช้ได้เลย แต่มันใช้ยากไปนิดหน่อย ผมได้กลับไปที่ประตูนรกพังๆนั่น เพื่อที่จะซ่อมมัน ผมได้ทำการนับว่ามันขาดอีกเท่าไหร่ เช่นเคยเหมือนทุกที ผมทำการฆ่านักดาบใกล้ๆ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนทุกทีนะสิครับ ผมได้มาเจอซาคอนจิ อาจารย์ของทันจิโร่เข้า ผมได้ทำการใช้ปานไปหลายรอบเลยทีเดียว กว่าอาจารย์แกจะตาย และผมได้หน้ากากมา ก็เลยใส่ซะเลย ผมได้กลับบ้านเอาของมาเก็บ คืนนี้ผมก็ออกไปล่าอสูรเหมือนครั้งก่อน วิ่งไปสักพักก็เจอเข้ากับเซนิสึ ที่กำลังโดนอสูรลุมอยู่ พอเพื่อนอีกคนของมันว่ายน้ำอยู่นั่นเองครับ ไม่รู้มันทำอะไรอยู่ของมัน แทนที่จะช่วยกัน แต่กลับมาว่ายน้ำแทน ผมได้เข้าไปช่วย โดยการใช้ปานอัศนีทีเดียว ผมได้ทำการฆ่าแล้วก็ฆ่า ด้วยปานอัศนีของผม ถึงปานอัศนีของผมมันจะแรง แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่นะครับ เพราะมันทำให้ผมจมน้ำละสิ ไม่ว่าจะน้ำหรือดิน ผมได้ทำการวิ่งไปตักลาวา แต่อันเดียวคงไม่พอหรอก ผมพยายามจะปีนขึ้นไป แต่เหมือนว่ามันจะยากเอาเรื่อง ผมเลือกที่จะฆ่าอสูรต่อ นั่นทำให้ผมเกือบจมน้ำตายซะแล้ว วันที่ 16 พอมันเช้าแล้ว ผมพยายามที่จะกลับบ้าน แต่ก็ดันมาเจอเสาหลักซะก่อน ผมได้ทำการใช้ปาน แต่เป็นผมซะเองที่เกือบตาย เพราะผมจมดินไงล่ะ ดาบสองคมจริงๆ ผมพยายามฆ่าอยู่หลายครั้ง ทั้งเทลาวา แต่ก็เป็นผมซะเองที่โดนลาวา ซึ่งไอ้เจ้าเสาหลักคนนี้ มันทนลาวาได้ ทนมือทนตีนจริงๆครับ แต่มันก็คุ้มมากเลย เพราะดาบที่ได้มานั้นมันดีมาก ดีกว่าดาบที่ผมใช้อยู่เยอะเลย ผมที่หาทางกลับบ้านอยู่นั้นก็ดันไปเจอบ่อลาวาเข้าครับ บ่อลาวานี่แหละครับ ที่ผมจะมาตักไปทำประตูนรก ผมได้หลงทางอยู่สักพัก ในที่สุดก็เจอทางกลับบ้าน ผมฟาร์มและเคลียร์ของเสร็จ ก็ได้ไปหาบ่อลาวาจนมืด ผมได้ตักลาวามา5ถัง ผมได้ทำการวางลาวาแต่พลาดนิดหน่อย ซึ่งผมจะต้องวางน้ำซะก่อนมันถึงจะได้ ตอนนี้ผมขาดลาวาอยู่ 2-3 อัน และแล้ววันที่ 16 ก็มาถึง ผมกลับไปบ้านเพื่อที่จะไปเอามันเผา และผมก็ได้ทำการตัดขนแกะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นชุดนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการออกไปหาลาวาเพื่อที่จะเอามาทำประตูนรกต่อ ซึ่งผมหาอยู่นานมากกว่าจะเจอ ผมได้กลับมาทำต่อและตกแต่งทางเข้านิดหน่อย ผมได้ทำการกลับบ้านมานอน วันที่ 17 ผมก็ได้ทำที่ทิ้งถังขยะไว้ใกล้ๆบ้าน เคลียร์หิมะนิดหน่อย และผมก็ได้ลงเหมือง หลังจากที่ขุดหินเพื่อที่จะเอามาสร้างบ้านต่อนั้น จู่ๆก็ดันไปเจอเพชรเข้าซะงั้น ผมหาเพชรแทบตายเลยในถ้ำตอนนั้น มันกลับดันมาเจอในที่แบบนี้ ผมได้เพชรมา 8 เม็ดก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ และผมได้ทำการกลับขึ้นไปนอน วันที่ 18 ผมไปขุดทรายมาทำกระจก เพื่อที่จะสร้างบ้าน หลังจากที่รอเผาทรายอยู่ ผมก็ไปสร้างชั้น2ต่อ ผมพูดได้เลยว่าสวยแน่นอน ผมออกมาเคลียร์หิมะ และใช้ผงกระดูกสร้างหญ้า เพื่อหิมะมันจะได้ไม่กองอยู่รอบๆบ้าน หลังจากนั้นผมก็ได้ไปใส่กระจกต่อ วันที่ 19 ผมได้ต่อเติมบ้าน และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ทำเอาไว้ ได้ขยายเพิ่ม และก็ได้ตัดไม้เพื่อที่จะได้ไม่เกะกะ พอผมได้ปลูกผักให้อาหารไก่ใส่ดินข้างบ้านเสร็จ และผมก็นอนครับ วันที่ 20 วันนี้ผมจะไปประตูนรกครั้งแรก ผมได้ทำการเตรียมตัวถอดชุด และเอาชุดเหล็กมาใส่ และผมก็ได้ไปนรก ผมที่ลองใช้ปลาในนรกนั้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากเลยครับ ผมได้จมดิน ดาบเล่มนี้มันดาบสองคมจริงๆครับ อีกสักพักผมได้กลับบ้านไปเตรียมตัวใหม่อีกรอบ เพราะผมขาดของจำเป็นเยอะเลย พอผมเตรียมตัวนู่นนี่เสร็จแล้วมันก็มืดครับ วันที่ 21 ถึงวัน 22 ผมได้ทำการเอาดาบไปเก็บ เพราะดาบนั้นมันอันตรายเกินไปที่จะใช้ ผมได้ไปนรกอีกครั้ง พอผมฆ่าสลามเสร็จ ผมได้คราฟกล่อง เพราะผมพบว่าในตัวผมมีทองตั้ง 53 อันเลย ไม่ใช่แค่ทองนะ เหล็กด้วย ผมได้ต่อบล็อกไป เพื่อที่จะไปบุกปราสาท สลามไฟคือมันเยอะมากเลยครับ ยิ่งฆ่ายิ่งแยกร่าง ผมจึงเลือกที่จะไม่สู้กับมัน ผมทำการวิ่งไปชาร์จไอตัวแท่งไฟ จะเห็นได้ว่าความเร็วและ damage ของผมนั้นมันเพิ่มขึ้นอย่างมาก เป็นเพราะผลจากการฆ่าอสูรเยอะของผมไงล่ะ และผมก็ได้สำรวจไปเรื่อยๆ ผมก็ดันไปเจอสลามไฟครับ นี่แหละครับที่ผมไม่อยากจะสู้กับมัน ผมได้ทำการต่อบล็อกหนีจากสลาม และผมคิดว่าตอนนี้ผมไม่น่าสู้สลามได้ ผมก็เลยคิดที่จะกลับบ้าน หลังกลับมาผมก็ได้ไปปล้นที่ปรุงยาจากบ้าน NPC มาไว้ที่บ้านตัวเอง แต่ผมปรุงยาไม่เป็นนี่สิครับ พอค่ำแล้วผมก็เอาดาบเหล็กไปเก็บ แล้วเอาดาบใหม่มาลอง ผมบอกเลยว่าดาบนี้อย่างโกง โกงยังไงไปดู ผมฆ่าแล้วก็ฆ่า แล้วก็ขุดถ่าน แล้วก็ฆ่า ผมบอกเลยครับว่าตอนนี้อสูรธรรมดาไม่ใช่คู่มือของผมอีกต่อไป ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นเลยครับ แต่ผมก็ดันไปเจออสูรที่โคตรเก่งเข้า ผมสู้ไปสักพักมันก็แปลงร่างซะงั้น ผมนี่ตายอย่างไวเลยครับ ผมวิ่งกลับไปสู้กับมันต่อ และผมก็ตายอีกรอบ บอกเลยว่ารอบนี้เจออสูรข้างขึ้นแน่นอน ผมเปิดกล่องเอาดาบของเซนิสึมา มันตีผมทีเดียวผมนี่เกือบตายเลย และผมก็ไม่รอดครับ รอบนี้ผมได้วิ่งกลับมาเก็บของที่ตก และผมก็ได้ใช้ดาบสุดโกงฆ่ามัน และแล้วเช้าวันที่ 23 ก็มาถึง ในตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ drop อะไรซะอีก ผมได้เลือดมันมา2อัน ผมก็ได้กลับบ้านมาเพื่อเอาเลือดของมันมาเก็บ พอ craft ที่ขุดเพชรเสร็จ ผมก็ไปตัดไม้ต่อ เวลามันผ่านไปเร็วมากครับ หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จความมืดก็คืบคลานเข้ามา และคืนนี้ผมก็ได้ไปออกล่า หลังจากนั้นผมก็ฆ่าอสูรไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะเก่งขึ้น ผมฆ่ายันเช้าเลยครับ วันที่ 24 พอเช้าแล้ว ผมก็ได้ไปเก็บของที่ผมเก็บไว้ในนรก และผมก็ได้กลับบ้านมา พอถึงผมเลือกที่จะเคลียร์ของเป็นอย่างแรก นักล่าอสูรที่มาจากไหนไม่รู้ ผมก็ได้เอาดาบสุดเทพมาฆ่ามัน ผมได้กลับมาเอามันฝรั่งที่ผมเผาไว้บอกเลยว่ากินทั้งวันก็ไม่หมด 25 ถึงวันที่ 27 3 วันนี้หลังจากที่ผมจัดของให้อาหารสัตว์ และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปลงเหมือง พอขุดแร่อยู่ดีๆก็เจอ Enderman บอกเลยว่าทีเดียวหายครับ ได้ดวงตามา1อันถือว่าดีอยู่ แต่ว่าได้อันเดียวมันไม่พอสำหรับเปิดประตูมังกรหรอกครับ และหลังจากนั้นผมก็ลงเหมืองอยู่นานมาก วันที่ 28 วันนี้ผมเลือกที่จะต่อเติมบ้าน ผมเลือกที่จะใช้ไม้เป็นหลังคาแทนหิน นั่นก็เพราะว่ามันสวยกว่านั่นเองครับ วันที่ 29 ผมได้ทำการคราฟของเพื่อจะมาตกแต่งบ้าน แต่มันดันติดแบบห้อยไว้ไม่ได้สิครับ ช่างมัน ผมคราฟโซ่มาอีกเพื่อที่จะทำชิงช้า ผมกลับมาต่อเติมบ้าน วันที่ 30 วันนี้ผมกลับมาแก้หลังคาบ้าน เพราะผมคิดว่าหลังคาบ้านแบบนี้มันไม่ค่อยสวยเอาซะเลย ไม้ไม่พอผมเลยไปตัดไม้มา และในที่สุดก็เสร็จ แต่ก็เสร็จแค่ฝั่งเดียวแหละ วันที่ 31 ผมได้ตกแต่งบ้านและแก้อะไรนิดๆหน่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้หิมะมันตกใส่บ้าน ผมก็เลยสร้างหลังคา และคืนนี้ผมได้เตรียมตัวที่จะไปล่าอสูร ผมได้เข้ามาหมู่บ้านเพื่อที่จะดูว่ามีอสูรมาโจมตีชาวบ้านหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีเลย เพราะนักล่าอสูรก็อยู่แถวนี้ ซึ่งผมก็คิดแบบนั้นแหละตอนแรก เดินไปอยู่ดีๆก็เจอมุซันเฉยเลย นี่มันมุซันนะเว้ย ผมได้ทำการเข้าไปเดินไปฟันมัน และมันก็พร้อมที่จะบวกผมเหมือนกัน พอผมฟันไปเรื่อยๆ มันก็แปลงร่าง พร้อมที่จะมาฆ่าผมได้ทุกเมื่อ ผมบอกเลยว่าช็อตนี้อย่างมัน มันโจมตีผมแค่2ทีบอกเลยว่าเกือบไปหวันครับนี่ขนาดมีเกาะนะ แน่นอนครั้งนี้ผมชนะโดยไม่ตาย มันเป็นอะไรที่ปลื้มปิติมาก ผมพยายามหาของ drop อยู่สักพักไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงตรงนั้นแหละครับ ข้างบนต้นไม้ ผมได้เลือดมันมาตั้ง12อันแน่เมื่อเทียบกับครั้งก่อนที่ผมได้มา2อันมัน very good มาก ดีจริงๆครับ หลังจากที่ผมฆ่ามูซันได้ผมรู้สึกได้ถึงความแตกต่างของอดีตกับปัจจุบัน ตอนนี้ผมเก่งขึ้นมากไม่ว่าจะความเร็วหรือพละกำลัง นี่แหละครับคือความไม่ย่อท้อของผม เป็นอะไรที่ปลื้มปิติจริงๆ เช้ามาพอมาถึงบ้านผมได้เอาของมาเก็บและไปตัดไม้ และก็ฆ่าและก็ตัดไม้และก็ฆ่า ผมกลับบ้านเอาของมาเก็บเพื่อที่จะไปนรก และผมก็ได้เอาดาบสุดโกงไปด้วยบอกเลยว่างานนี้มันแน่นอน ผมได้ไปบุกนรกอย่างเมามัน ผมฆ่าแล้วก็ฆ่าแล้วก็ฆ่า ฆ่าอย่างเมามัน แต่ว่าพลาดท่าโดดพลาดไปลงลาวานี่สิครับมันพูดไม่ออกเลยครับแบบว่า พอรอดมาจากลาวาได้เท่านั้นแหละ ดวงอะไรจะดีขนาดนั้นดันขุดไปเจอลาวาอีก พออุดมันก็ไหลมาใส่กูอีกโอ้โหสุดยอดมากเลยครับพี่น้องหลังจากนั้นผมก็ตายครับ พอผมตายผมก็คิดได้ว่ามันมี pickaxe เพชรอยู่นี่หว่าผมบอกเลยว่าเสียดายมาก แต่ยิ่งเสียดายกว่าก็คือ ดาบสุดโกงของผมมันหายไปกับลาวาซะแล้ว วันที่34คืนนี่แหละ คืนที่ผมจะกลายเป็นอสูรผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วกับความอ่อนแอของตัวเองผมได้ทำการไปเอาเลือดที่สะสมมาทั้งหมด เพื่อที่ผมจะได้แข็งแกร่งขึ้น การเป็นอสูรนั้นจะอยู่ได้แค่ตอนกลางคืน ตอนนี้มันยังเช้าอยู่เพราะฉะนั้น ผมจึงไปฆ่าเวลาโดยการตัดไม้และการปลูกผัก และในที่สุดค่ำคืนที่ผมรอคอยก็มาถึง ผมกลับมาในบ้านและหลังจากนี้ผมจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว ผมได้ทำการกินเลือดของมุซันทั้งหมด ที่มี การเป็นอสูรของผมนั้น มันจะต้องทำให้ผมไร้เทียมทานแน่นอน และในตอนนี้ผมน่าจะฆ่าอสูรทุกตัวได้แล้วและไม่เว้นแม้แต่นักล่าอสูร ผมได้ทำการออกไปล่า นักล่าอสูรตอนนี้พวกมันทั้งหมดจะเป็นศัตรูกับผมแล้ว ถึงผมจะเป็นพวกกับอสูรแต่ผมก็ไม่สนใจเรื่องนั้นหรอก เพราะผมจะฆ่าพวกมันทั้งหมดเพื่อเอาเลือดมาเพิ่มความแข็งแกร่งของผม ผมที่ฆ่าไปเรื่อยๆจนเช้า วันที่35ผมก็พบว่าถ้ามีหน้ากากอยู่นั้นแต่ตอนเช้าหรือตอนกลางคืนผมก็อยู่ได้ พอเป็นแบบนี้ผมก็เริ่มที่จะออกล่าพวกนักล่าอสูร ตอนเช้าผมที่ล่าพวกกระจอกเสร็จ ผมก็เดินมาเจอเคียวจุโร่ เสาหลัก เป็นการต่อสู้ที่สนุกไม่น้อยเลยครับ เล่นเอาซะหน้ากากผมพังเลย ผมไปหาดินเหนียวที่แม่น้ำเพื่อจะเอามาทำหน้ากาก หลังจากที่ผมสร้างหน้ากากเสร็จ ผมบอกเลยว่าวันนี้ยังอีกยาวไกล ซึ่งรอบนี้ผมเจอเสาหลัก2คนเลยครับ ผมบอกเลยว่า2คนนี้ฆ่าผมไม่ได้แน่นอน ถ้าอยากฆ่าผม ต้องเอามาทั้งเสาหลักอะบอกเลย ซึ่งหลังจากที่ผมสู้กับ2คนนั้นไป หน้ากากผมก็พังอีกแล้วครับและผมก็ได้ไปสร้างหน้ากากอีกรอบ และผมก็กวาดล้างต่อ หลังจากที่ผมไปกวาดล้างนักล่าอสูรเสร็จ มันก็มืดซะแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ต้องล่าอสูรด้วยกันเอง เพื่อที่จะเพิ่มความแกร่งของตัวเอง ผมก็ได้ฆ่าอสูรไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นผมก็เดินไปเจอ โคคุชิโบ จันข้างขึ้นอันดับหนึ่ง อสูรข้างขึ้น ถึงแต่ก่อนมันอาจจะฆ่าผมได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้ผมก็ฆ่าพวกมันได้ง่ายๆเหมือนกัน ตัวนี้มันอันดับหนึ่งจริงหรือเปล่าครับ ตายง่ายเกิน ผมคิดว่ามันน่าจะแปลงร่างได้อีก แต่มันดันโดนผมฟันตายซะก่อน และผมเดินไปก็เจอเกียวทาโร่จันข้างขึ้นอันดับ6อยู่ใกล้ๆกัน เจ้านี่ถือว่าเก่งไม่ใช่เล่นเลยครับ เมื่อเทียบกับตัวเมื่อกี้ อันดับ1จริงเปล่าไม่รู้ ตัวนี้อันดับ6นะ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนถ้าเจอผมที่เป็นอสูร แล้วก็มีดาบปราณ ไม่ว่าใครมันก็ตายทั้งนั้นแหละ หลังจากที่ฆ่าอสูรมาเยอะก็ถึงเวลากินเลือดเลยครับ 27 อันมาดูกันว่าจะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมมี 6 ตาเหมือนโคคุชิโบแล้วครับ แปลว่าตอนนี้ผมเป็นอสูรจันทร์ข้างขึ้นอันดับหนึ่ง และตอนนี้ผมน่าจะเก่งที่สุดแล้วในเกม วันที่ 36 เช้ามาผมได้ไปสู้กับเสาหลัก และผมก็ได้ฆ่าเสาหลัก และผมก็ได้ดาบเทพมาอีกแล้วครับ ดาบเล่มนี้แหละที่รอมานาน และต่อมาก็มาเจอเคียวจูโร่อีกแล้วครับ ผมเจอมาหลายรอบแล้วไอเนี่ย บอกเลยว่ารอบนี้มันง่ายมากๆ ผมที่ดันไปเจอกิยูผมก็ได้พุ่งเข้าไป กิยูตัวนี้บอกเลยว่า กระจอกมากครับ ไหนใครว่ามันเทพทู พอผมฆ่าเสร็จมันน่าเสียดายมาก ที่มันไม่ drop ดาบให้กับผมเลยกับผม <laughs> แต่ผมไม่สนใจหรอกครับ ผมได้ตรงไปที่แม่น้ำเพื่อที่จะไปเอาดินเหนียวมาทำหน้ากากครับ และผมก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆ ผมก็คิดได้ว่าแล้วตูจะกลับบ้านยังไงวะ ผมเลือกที่จะไม่กลับบ้าน ผมได้ล่าอสูรทุกตัว เพราะตอนนี้อสูรก็ไม่ต่างกับเด็กน้อย หลังจากที่ฆ่ามาเรื่อยๆ ก็ดันมาเจออาคาสะ อสูรข้างขึ้นอันดับที่3 ตอนแรกผมกะจะฟันมันโดยที่ไม่ใช้ปราณ แต่ว่าผมฟันมันไม่เข้าเลยนี่สิครับ ผมก็เลยโอลาโอลาโอลาใส่มัน เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ตายอย่างเร็วครับบอกเลย หลังจากที่ฆ่าเสร็จมันก็ drop อะไรสักอย่างมา เหมือนว่ามันจะเป็นท่าอะไรสักอย่างของอาคาสะ วันที่ 37 ผมได้เจอกับพระเอกของเรื่อง ทันจิโร่นั่นเองครับ เอาซะผมเกือบไม่รอดกันเลยทีเดียว ผมได้ลองใช้วงเวทที่ได้มาจากอาคาสะดู เหมือนว่ามันจะชาร์จแล้วก็พุ่งใส่ศัตรู วันที่ 38 วันนี้ผมได้ล่านักล่าอสูร และอสูรทั้งวันเลยครับ วันที่ 39 ผมคิดถึงบ้าน ก็เลยหาทางกลับ ซึ่งผมหาทางกลับบ้านนานมาก ทั้งที่บ้านอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ที่มันนาน เพราะผมวิ่งวนนี่เอง และในวันที่ 40 ในที่สุดผมก็เจอบ้านสักที กลับมาได้แป๊บเดียวก็ดันเจอโจทย์ เทนเกนนั่นเองครับ มีเมีย3คนใช่ไหม หมั่นไส้มานานแล้วเว้ย เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมขอจบ 40 วันไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ การเป็นอสูรของผมจะเป็นยังไงต่อไป ไม่รู้ คือตูไม่เล่นแล้ว จบแล้ว อวสานครับ แยกย้าย อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ 40 วันกับซีรีส์ 40 วันนี้นะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม และกดกระดิ่งกันด้วยนะอ๋อ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปสนุกๆแบบนี้ไปให้เพื่อนดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ